พี่เปามาแล้ว
ได้กี่ลังแล้ว
เกือบ 20 เอ็งอยู่ง่ายเกินเปล่าเนี่ย อย่างนี้ก็เอาง่ายดิ ง่ายเกินอะ ไม่ชอบ ไม่ชอบ โอ้ น้ำสวยมาก ใหญ่อะ โอ้ย แตก โอ้โห โอ้ย ต่ำเกิน โอ้ย สูงเกิน โอ้โห น้ำเต็มคาราเบลเลย โอ้โห น้ำโคตรเยอะ โอ้ น้ำเยอะนะ รังใหญ่อยู่ แต่มันไปเกาะไอ้ลวดหนามเขาเนี่ย เกาะลวดหนามแล้วเอายังไงเลย <laughs> เชียบเลย นี่ เกาะลวดหนามเขา โอ้โห เต็มอีกแล้ววันนี้ เต็มคาราเบล หวานเจี๊ยบ โอ้ เกือบ 30 ลัง น้ำฉ่ำๆ โอ้โห น้ำเยอะ